คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าร้านเฮียเฮงเปาะเปี๊ยะสดหมูกรอบตรงคอนเซปต์ของช่วงนี้ของเรามากๆตามตรอกของจริงตรอกไหมล่ะคุณผู้ชมดูสิ
คือสุดจะลับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะกับเปาะเปี๊ยะสดนั่นเอง
น่ากินมากๆ
มาเราเริ่มชิมกันเลยดีกว่าเราเริ่มชิมกันเลยดีกว่า
เอาช็อตนี้ด้วยนะคะไปลอง
นี่ได้ เป็นไงเป็นไง
สมคำร่ำลือร่ำลือ
นี่ เข้าใจแล้ว <laughs> น้ำราดของเขาจะมีความแบบไม่ได้หวานอย่างเดียวนะคะมันจะมีความเผ็ดด้วย คือรสชาติแบบค่อนข้างจัดจ้านเลยคุณผู้ชมเราแล้วหมูกรอบเป็นไงหมูกรอบ
หมูกรอบดีมากหมูกรอบก็คือเขาเลือกแบบไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่แล้วก็จะมีความแบบว่าชุบแป้งมากินกรอบๆกับเปาะเปี๊ยะสดแบบนี้คุณผู้ชมฟินไหมล่ะ
เรียกว่าเป็นร้านลับที่ใครมาวรจักรก็คือแนะนำว่าต้องแวะมานะคะอาจจะลับหน่อยนิดนึง
ค่ะ
แต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะมาซื้อกลับบ้านก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องเดินมาสั่งแล้วก็ออกไปรอด้านนอกนะคะวันนี้ไข่กับอ้อนลองชิมแล้วรับรองเลยค่ะว่าร้านนี้
อร่อยมาก
อร่อยมาก